สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพทดูคาร์มอเตอร์นะคะ วันนี้จะมาเสนอ Toyota Vios ค่ะ จะเป็น Toyota Vios เครื่อง 1.5e Auto นะคะ สีเทาค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูภายนอกตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนด้านหน้าของ Vios นะคะเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟของตัว Vios จะเป็น multi reflector นะคะแล้วก็ล้อของเขาจะเป็นขนาด 15 นิ้วนะคะ จะเป็น 185/60 R15 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนด้านหลังของรถนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านหลังของรถเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Toyota Vios Lucina นะคะเป็นเครื่อง 1.5e นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูที่เก็บของแล้วก็ฝากระโปรงหลังของเจ้าตัว Vios กันนะคะ ที่เก็บของด้านหลังเราจะกว้างนะคะ เราสามารถใส่ของได้เยอะนะคะ ค่ะ ก่อนเราจะเข้าไปดูตัวข้างในรถนะคะVios คันนี้ก็จะมีคิ้วตรงฝั่งประตูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังทั้ง4ด้านเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างค่ะ Vios คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ จะมีปุ่มกดเปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกค่ะ แต่ Vios รุ่นนี้จะยังเป็นระบบสตาร์ทมือเป็นกุญแจอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูคอนโซลของ Vios กันนะคะ เราเริ่มที่คอนโซลหน้าข้างบนนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็จะมีสีเทาตัดข้างล่างนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นสีดำให้มันดูสวยงามค่ะ แล้วก็รุ่นนี้จะยังเป็นระบบ CD อยู่นะคะ เรามีปุ่มเปิดปิด CD นะคะ แล้วก็แอร์ยังเป็นแบบหมุนอยู่นะคะ ส่วนแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ที่นะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของสามารถเราใส่เข้าไปชิ้นใหญ่หรือว่าเล็กก็ได้นะคะ โทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะ แล้วก็เกียร์ของเจ้าตัว Vios จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ระบบเดียวนะคะ เราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ แต่ละเกียร์ได้สบายค่ะ แล้วก็จะ ที่พักแขนนะคะ ของเราจะมีที่เก็บของช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่ของได้เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่ากว้างค่ะ เบาะของตัว Vios ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะคะ จะนุ่มนั่งสบายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบาะนั่งข้างหลังกันนะคะ ค่ะ เรามาดูส่วนข้างหลังกันนะคะ เบาะข้างหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสีเทากำมะหยี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเข็มขัดนิรภัยค่ะ แล้วก็จะมีชั้นวางของข้างหลังนะคะ เราสามารถวางอะไรก็ได้ เพราะว่าข้างหลังเขาจะกว้างอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนพรมของเขานะคะ จะเป็นพรมแบบหนังค่ะ สีเทาไม่เลอะไม่เปื้อนง่ายนะคะ แล้วก็กระจกของเขาก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ เราสามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องเครื่องของ Vios กันนะคะ ตัวเครื่องของเขาจะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์ตของเขายังอยู่ครบ ทุกเม็ดจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวกันความร้อนของเขาก็ยังสภาพใหม่คงที่นะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือว่ารถน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Vios คันนี้นะคะ Vios คันนี้จะอยู่ราคาจะอยู่ที่ 189,000 บาทนะคะ แล้วก็ใครที่ออกรถกับเต็นท์เรานะคะ เราจะมีการรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลค่ะ แล้วก็เรามีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมีเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านรับส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าทั่วไทยค่ะ ย้ำนะคะ Vios คันนี้จะอยู่ที่ 189,000 บาทนะคะ จะเป็นเครื่อง 1.5 E Auto นะคะ จะเป็น Vios Solana นะคะ สีเทาค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ออกรถกับทางเต็นท์เรานะคะ เราจะมีบัตรล้างรถฟรี 1 ปีหรือ 12 ครั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจมาดูรถเจ้าตัว Vios คันนี้ลูกค้าสามารถมาดูได้ที่เต็นท์รถติดกับตะวันแดงนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เต็นท์ดูคาร์มอเตอร์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ